อย่างสมัยนี้เนี่ยทุกคนก็ อยากมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น อันนี้ก็เป็น ความคิดสมัยใหม่ ความคิดมาจาก ต่างประเทศเหมือนกันว่า คนเรามีค่าตรงที่ สิ่งที่เราไม่เหมือนคนอื่น ที่เด่นกว่าคนอื่น ทำไมเป็นอย่างนั้น อาตมาว่าทุกคนเนี่ย unique ทุกคน unique หมด เหมือน QR code QR code นี่ unique ทุกอันเลย ก็ so what มัน unique ก็ unique มันสิ่งที่เหมือนกันมันมากกว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกัน <coughs> แต่นั้นทำไมเราจะต้องหาความพิเศษ หรือว่าถือว่าคุณค่าชีวิตอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราเด่นกว่าคนอื่นและต่างกับคนอื่น ความคิดอย่างนี้ มันอันตรายในเมื่อเรารู้สึกหาจุดเด่นของตัวเอง ไม่ได้ ก็เลยจะเกิดความสงสัยในชีวิต และเกิดความซึมเศร้าว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่มีคุณค่าแปลว่าไม่มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่น ไม่มีอะไรเด่น นี่เป็นความคิดที่เป็นพิษเป็นภัยมาก ที่เราก็ดูคุณงามความดี ความเมตตา ความเมตตาของแต่ละคนนี่ไม่มีพิเศษกว่าคนอื่น เมตตาก็เมตตา แต่ถ้าเราก็มีความเมตตาอยู่ในใจเรียกว่าชีวิตมีคุณค่ามาก ท่านเราไม่ต้องมีอะไรที่มันแตกต่างหรอก แต่ในสิ่งที่ไม่แตกต่างก็เลือก สิ่งที่ มีแก่นสารสาระ อย่างเช่นความเมตตากรุณา ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นต้น เพราะเราไม่ได้มองอย่างนี้ คนก็เลยดำเนินชีวิตเหมือนกับเป็นศัตรูกับตัวเอง